สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peach Channel วู
วู้ฮู้
้ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม
Roblox นั่นเอง
เย้ วันนี้นะคะเราจะพามาชมพิพิธภัณฑ์โทเปีย
โทเปีย ใน map อะไรคะ
ในแมป Livetopia ค่ะ
นี่เขาเพิ่มมาใหม่นะ ยังไม่มีในแผนที่ด้วย
ถูกต้อง
ดูสิ แค่ข้างนอกก็ใหญ่โออาขนาดนี้ ข้างในจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
จริง
งั้นเราไปกันเถอะ
เย้ ไปกันเลย
ไปกันเลย ไป
เราต้องเพิ่มความสมจริงก่อน
นี่
โอ้ พิพิธภัณฑ์นะคะ
ดูมีของขวัญด้วยอ่ะ
พี่จำ โอ้ อุ้ยมีของขวัญเยอะเลยนะ พี่จำได้อยู่ว่าพี่เคยเล่นเอ็ม เอ่อ ไทคูนนะ ไทคูนที่มันเป็นพิพิธภัณฑ์อะ พี่เคยเล่นอยู่
หยิบได้ด้วยอ่ะ
อย่าทำให้ของเขาเสียหายกันแล้วกัน เฮ้ยมีลูกโลกด้วย
ตุ๊กตาน่ารัก
มีดาว เอ้ย ระวังแตกนะอย่างนี้ทำจากแก้ว
ซื้อซื้อซื้อ
เอ๊ะ ซื้อลูกโลกเนี่ยนะ
ใช่
อุ้ยมีงาน
อุ้ย
มีงานภาพด้วยค่ะ มีงานระบายสีน้ำ
ซื้อซื้อ สวยอ่ะ
จริง ซื้อได้ไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยว ลองไปหาพี่พนักงานดูก่อนนะ คือห้องนี้ซื้อ
แคชเชียร์อยู่นี่จ้ะเธอจ๋า
อ๋อ อ๋อเหรอ
จ่ายตังค์เสร็จแล้ว
<laughs> อืม จ่ายตังค์เสร็จแล้วเหมือนกัน เหมือนจะเป็นของที่หายากนะ แต่เขาก็เอามาขายเนอะ ดีจังเลย จะได้เอาไปตกแต่งบ้าน
งั้นเราไปทางไหนกันดี ตามพรมไปเลยไหม
ได้เลย
ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย วิทยาศาสตร์และธรรมชาติ
เราจะลองเข้าไปดูไหม
น่ะนั่นก็ต้องเข้าไปอยู่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ จริงด้วย อ่ะเข้ามา
แค่ดูตรงนี้ก็รู้สึกเหมือนมันใหญ่มากแล้วอะ
โอ้
ดูดิ
โห
ว้าว อุ้ย เป็นรากต้นไม้เลยอะ
วิ โลกของเรา
อันนี้คืออะไรอะ
oh my god
อุ๊ย กดเข้าไปดูข้อมูลได้ด้วยอะ
หรอ
ใช่
ไหนลองกดดิ
โห ข้างบน
หอย โอ้ ได้ความรู้แน่นแฟงมากเลยนะเนี่ย
แล้วคือเขาจัดเป็นแบบ โอ้โห
กลุ่มๆเลยอ่ะ
ใช่
อืม
หึเหมือนจะมีห้องต่อจากนี้ด้วยนี่ ไปดูไหม
เฮ้ย ไปดูกัน ไปดูกัน
นิทรรศการไดโนเสาร์
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่คือรูปคนมนุษย์นี่นา
ใช่ใช่ลองกดเข้าไปอ่านดู ตุ๊ส
ตุ๊ส เอ๊ะ <laughs> ชื่อมันแปลกๆนะ โอโม
อืม อย่างนี้นี่
อะไรอ่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญอ่านให้ฟังหน่อย
ไม่เป็นไร เขาเราให้คนดูอ่านเองดีกว่าไป
โอเค เออ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไอให้คนอื่นอ่านให้ทันก่อนสักหนึ่งนาที
นานไป
งั้น
พอแล้วเดี๋ยวเขาก็กด stop แล้วก็อ่านเองแหละ
โอเค โอเค
คนดู
ไป คนดูอย่าลืมกด stop แล้วก็อ่านด้วยนะ แล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยว่ามันแปลว่าอะไร
โอ้ว้าว
โอ้
เดินไปทางนี้ก่อน อันนี้อะไรเนี่ย
อะเอ๊ะ
แบคิโอซอรัส
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ แรคิโอซอรัส มาเรามาดูไดโนเสาร์ให้ทั่วก่อน เหมือนมันมีเครื่องเล่นด้วย เดี๋ยวเราค่อยเล่นกันแล้วกัน ดีอ่ะ
โอ้
รอด้วย
โซเฟีย
เออโซโซโซเฟียจริงเลยเอ้ยลืมชื่อตลอดเลย
เทอราซอร์
ไทโรซอรัส
เทโรซอร์
ไทโรซอร์
เธอ เทโรซอร์ เห็นป้ายไหม เห็นป้ายไหม
เทโร เทโรซอร์
เนี่ยเนี่ย
หุยเขาอุตส่าห์เอาน้ำจริงๆมาไอ้นี่เลยนะเนี่ย
เหมือนจะกดเข้าไปดูด้วยอ่ะ ได้ด้วย ว้า
อืม ฮะ
สุดยอด
กดยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง
อุ้ยนี่ไง
โอ้ย
สามเขา
ไทโรซอท็อป
ไทรเซราทอป
ไทเซราท็อป ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไดโนเสาร์เลย ไทเซราท็อปนี่โซเฟีย
โคตรสุดยอดอ่ะ หืม
เธอเชื่อว่าไดโนเสาร์มีจริงใช่ไหม
ใช่
และอีกอย่าง แล้วเธอเชื่อเรื่องตำนานไหม
ไม่
เอ๊ะ จริงสิ อ่ะต่อไป
อุ้ย
เท่อะ
เตโกซอรัส
เตโกซอรัส อืม
ต่อไปไฮไลท์ของงานนี้
ที
พ่อบิ๊กบึ้ม หนังใหญ่ ว้าย
ว้าว
ว้าว
หุยจักรกลเหรอเนี่ย
ไทแรโนซอรัสเร็ก ว้าว
อื ม แต่ที่เราเรียกกันทุกวันนี้ก็คือ T-Rex นั่นเอง พี่
โอ้
พี่นัก
เขาทำให้มันคำรามได้ด้วยตกใจหมดเลย
จริง
คอริโท
อะไร
คอริโทซอรัส
คอริโทซอรัส
รู้เปล่าว่าหงอนมันเอาไว้เป่าเรียกด้วยนะ มันส่งเสียงออกมาทางหงอนมันอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จริงเหรอ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
อุ้ยมีเครื่องเล่นด้วยอะ
ว้าว โอ้ลองเล่นกันเลย ไหนดูซินั่งได้กี่คนนะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย นั่งได้แค่คนเดียว ไปก่อนเด้จ้า
โอ้เอ๊ะ
โอ้ ว้าว
มันเป็นรางล่องหนเหรอ
อุ้ย ว้า
โอ้ย
วอ้าวอุ้ย
อ๋อ ลืมไป ลืมไปเลยอ่ะ มันเป็น
โอ
งั้น
้
งั้นโซเฟีย พอเวลาฉันเล่นเธอรอฉันด้วยนะ
โหสุดยอดมากเลยอ่ะ
เธอรอฉันด้วยนะพอฉันเล่นอ่ะ
ได้
โอ้ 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 โอ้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 
ว้าว
โอ้
ว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันน่ากลัวตอนผ่านผ่านหน้าทีเล็กอะเนาะว่าไหมมันใกล้ไปอะมันใกล้ไปอะ <chuckles>
โอ้จริง คือแบบเฮ้ย มันได้ยินเสียงคำรามด้วยอ่ะ
แต่สนุกดีนะว่าไป
อืมจริงคราวหลังเราต้องมาที่นี่บ่อยๆและ
เขาทำสวยอะเนาะ
ใครใช่ใครที่ยังไม่เคยเล่น Roblox ลองโหลดมาเล่นและก็มาเข้า map นี้กันนะ
ใช
อาจจะได้เจอพวก่พี่ด้วยก็ได้
ไป รู้สึกเหมือนจะมีห้องอื่นอีก
แต่เราก็ชอบนะดูดิ มันได้ความทั้งได้ทั้งความรู้แล้วก็แบบ
ได้ความสนุกด้วยอะ
ใช่ มันแบบอุ้ยสนุกมากจริงๆอีกอย่างหนึ่งมันคือหรูมากอ่ะ
เราจะชมข้างล่างให้หมดค่อยขึ้นไปข้างบนเนาะ
อือหืออ่ะนั่นไงนั่นไง
การบินและ
การบินและอวกาศ
อวกาศ
เฮ้ย
ว้าวโอ
อู้ อุ้ยนี่คือจำลองเลยใช่ปะเนี่ย
้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมสแกนอะไรอ่ะ
เป็นไรไหม
อุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
สุดยอดลองทำดูดิทำฟรีด้วย
อุ๊ย
อุ้ย
โคตรแจ๋ว
เขาล่ะ ต้องมาที่นี่บ่อยๆแล้ว
อุ๊ยคือเราอะเอาอันนี้ไปตั้งไว้ในบ้านเราได้ไหมหรือว่าแบบ
มันแบบเฮ้ย
โคตรสุดยอดอะ
จริง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
โห เดี๋ยวแวะ เอาเป็นที่ระลึกก็แล้วกัน
อันนี้เข้าได้ไหมอะรู้สึกเหมือนจะเข้าเข้าได้ด้วย
น่าจะได้ อุ้ยเข้าได้อุ้ยเป็นพื้นที่สูญญากาศ โอ
อือ้
ทำเหมือนจริงเกินน่ะ
อืมโอ้
โอ้ยนี่คือบรรยากาศเหรอเนี่ยอุ้ยเขาปลูกเขาปลูกพืชด้วยอ่ะ
นี่คือแบบโอ้โหต้องมานะคือแบบ มันสมจริง
สนุกจริง
สมจริงมาก
โห เปิดเปิดแผงวงจรได้ด้วย
จริงวะ
จริงเนี่ยแผงอันนี้คือตู้อ่ะมันเป็นอะไรสักอย่างนี้แหละมันเปิดได้ด้วย
เหรอกดตรงไหนล่ะ
กดตรงไหนก็ได้อะของส่วนของตู้อ่ะแล้วก็มันก็จะเปิดได้
ไม่เห็นเปิดเลยอะ
ไม่ใช่หมายถึงตรงนี้
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ
อืมไม่เป็นไร
อุ๊ยเปิดได้จริงด้วย
มันเหมือน
แต่ว่าข้างหลังไม่มีอะไร
จริงอาจจะแบบเดี๋ยวเขาก็น่าจะต่อเติมมาเพิ่มเลยมั้ง
อืมงั้นเราออกกันไป
ป่ะออกทางนี้ได้ไหมไม่ใช่ต่อออกทางเดิม
ออกทางไหนอะ
เฮ้ยแต่ก็สนุกนะเอาจริงๆเหมือนแบบถ้ามีอย่างนี้อยู่ในโลกจริงๆก็คือแบบจะสนุกมากเลยอะ
ไป น่าจะมีนะแต่เราน่าจะไม่ได้ไปอุ๊ยนี่ไงความรู้เพื่อนๆคะแคปนะคะแคปนะคะ
โอ้โห แคปนะคะบางอันบางคำพี่ก็อ่านไม่ออกและอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นด้วย
โหเขาต้องไปศึกษามาหนักขนาดไหนอ่ะ
อืม เฮ้ยคือสนุกดีนะมันเป็นแบบพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มันไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ทั่วไปที่เราเคยไปอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะจำได้ไหม
อืมงั้นเรามาลองเข้าหัวเครื่องบินกัน
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
กระโดดขึ้นไปข้างบนโว้
เข้าห้องกัปตันได้ด้วยโอ้ my god
อ๋อเหมือนแบบห้องกัปตันจริงๆอ๋อนี่ไงการบินและอวกาศไง
ไม่ดีไม่ดีได้เวลาเปิดเครื่องแล้วชุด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 
เฮ้ยแต่สนุกจริงๆนะจริง
ชุดชุดชุด เออมันดูเสริมสร้างความรู้ดีอะปะ
ๆใช่ปะนี่คือต้องเพิ่มความส่งจริงหลายรอบเพราะจะชอบลืม
อันนี้เหมือนว่า
<laughs> เหมือนจะเป็น
ที่แบบพอเราขึ้นเครื่องบินอะส่วนหน้าเขาจะไม่ให้เรายุ่งใช่ไหมอันนี้ก็แบบเหมือนจำลองส่วนหน้ามาให้เราด้วยอะ
อ๋อ โมใช
โคตร่ดีเลย
โอ้และอีกอย่างหนึ่งคือได้ของฟรีด้วย
ใช่ดี
ดีงามมาก
นี่อันนี้
แคปหน้าจอเหมือนเดิมนะคะ
แคปค่ะแคปค่ะท่านผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวจะจอไปให้นะนี่อ่ะแคปนั้นถ้าทุกคน
หนึ่งสองสามไปไปกันไปห้องต่อไปกันอุ้ยมีเครื่องบินคุยเขาเอาเครื่องบินมาตกแต่งข้างบนด้วย
จริง
สวยอะ
อันนี้เหมือนจะเป็นเอ่มแต่เราก็ชอบนะอ่ะจริงๆสามารถแบบใส่เสื้ออะไรก็ได้แล้วก็มาปริ้นอะให้เป็นโมเดลอะ
อืม อืมอันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องก็ห้องศึกษาไง
ดู luxury มากเลยอะแต่ว่าเราไม่เข้าเนาะ
ดูแบบดูหรูอะ
อืม
อืมมันหมดแล้วเหรอ
ไป ขึ้นไปข้างบน
โอเค
เห็น spoil ว่าข้างบนมีอีกสองสามห้องมั้ง
จริงเหรอ หรอ
โอ้
โอ้ my god
เอ้า
หรูหรามากไปโทเปีย
มันห้องเดียวนี่นะเหลือห้องนี้ห้องเดียว
เดี๋ยวก่อนนะไปโทเปียคาเฟ่ก่อนไหมอยากรู้มากเลยว่าเขาจะขายอะไรก็น่าจะเหมือนคาเฟ่ปกติเลยมั้ง
ก็ได้ เขาจัดสวยอะอุ้ยมีเอาปูนปั้นมาแบบวางตรงนี้ด้วยอะ
อุ้ยจริง
โอ
ห้าม้เข้าไปอ๋อนี่ไงมีทั้งพุดดิ้งเค้ก้
โอ
กาแฟก็มีนะกาแฟสามารถเข้าไปทำเองได้ด้วย
เอ่มพี่คะพี่คะ
คะ
ขอลาเต้แก้วหนึ่งค่ะ
ลาเต้นะคะใส่
ลาเต้ไม่ใส่นมนะคะ
ลาเต้ลาเต้ไม่ใส่นมนะคะนี่คือการเล่นที่สมจริงที่สุด
เท่าไหร่คะ
แก้วละสี่สิบค่ะ
ไม่จ่ายค่ะ
เอ้า
อ่าไปไปกัน
ลืม ไป ไปเลย เหมือนเหลือแค่ห้องเดียวอ่ะ เสียดายจัง
ห้องแสดงงานศิลปะ
ไหน โอ้จริงด้วย
นี่ ไป
ห้องแสดงงานศิลป โอ้ my god
ว้าวอุ้ยนี่ไง
โอ้ย ภาพที่เราซื้อมา
รูปเดียวกันเลย
โอ้เหมือนน่าจะแบบ เขาว่ามาเป็นผลงานชิ้นเล็กๆ วิ วิมีภาพโมนาลิซาด้วย
โหสุดยอดอ่ะ
โอ้ ภาพเยอะมากเลยอ่ะ ภาพศิลปินชื่อดังทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อืม
มาแยกย้าย แยกย้ายไหมหรือจะไปพร้อมกันดี พร้อมกันดีกว่านะ โห นี่คือโลกแห่งเวทมนต์ชัดๆอ่ะ
ว้าว
อุ้ยอันนี้มันเป็นภาพที่น่ากลัวไปหน่อย โห นี่ยุคสงครามอังกฤษแน่ๆเลย
อุ้ยนี่สวยอ่ะ
อุ้ยสวยจริงด้วย
อืม
โอ้ ภาพเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อืมฮึอันนี้เราอู้
เอ๊ะ <gasps>
อู้หู
แบบจำลองนี่นะ
โห
สหรัฐอเมริกา
แล้วเขาไปเอารูปมาจากคนอื่นแล้วก็แท็กด้วยอ่ะ
อ๋อ อุ้ยจริงด้วย
น่ารักจังเลยดูดิ
อุ้ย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 ภาพ Roblox นี่นะ โอ้
เฮ้ยมีเอลซ่าด้วย
อุ้ยจริงด้วย ไหนเอลซ่านะ
นู่นนู่นนู่น
อืม โอ้ยจริงด้วย
โคตรดี
โห
นี่เป็นภาพเอ่ม
ภาพเรือนกระจกมั้ง
สวยมาก
จริงจริงไปไปห้องนู้นกัน
ห้องข้างๆก่อนอุ้ยอันนี้ของจีน
เอ้า อืม ศิลปะจีนคือสวยมากเลยอะ
นี่มัน ของเรื่องโดเรมอน
ฮะ
ของเรื่องโดเรมอน
โอ้ my god มี อุ้ย มีนี่ด้วย น่าจะตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นนะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอิมไปศึกษามาจาก
อันนี้ของอียิปต์
YouTube อู้อียิปต์ก็นี่คือฟาโรห์นะ
นี่อันนั้นรู้สึกเหมือนเห็นอะไรใหญ่
ไหนไหนไหน เออ เอ๊ะ เอ๊ะเอ้า
ๆนี่มันสฟิงค์
ไหนสฟิงค์อู้โห
นี่มันว้าวสวยเวอร์
โหสถาปัตยกรรมเอ๊ะ อันนี้
สถาปัตยกรรม
พระเยซู
ใช่หรือเปล่า
ใช่
แล้วนี้ก็จะเป็นผงรูปภาพ
ฉันจำได้นะ พระเยซูเป็นบุตรแห่งพระเจ้า เป็นบุตรของพระเจ้าอ่ะ เคยได้ยินอยู่
อืมไปห้องนี้ยังอ๋อห้องนี้ดูรูปหมดแล้ว
นี่ยังไม่ครบเลยยังไม่ครบเลย ยังไม่ครบเลย นี่ไง
โอ้
อุ้ยแต่อยากซื้อรูปจริงๆนะเนี่ย
รูปบางรูปมันสวยมากอะ
จริง คือบางรูปก็คือแบบอยากได้มากอ่ะ
งั้นก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้เลยเนาะรูปภาพอะเนาะ
อืม อือฮึอือฮึ เอ้า อาโซเฟียหายไปไหน
อย่าบอกนะว่า
ว้าว อุ้ยดูสิสวยมากเลยอ่ะ มาดูที่ห้อง
ยุนหันหน้ามา
เอ๊ะเอ๊ะ มาดูมาดูภาพนี้สิสวยมากเลย
เห็นแล้วไปเร็วเร็วเร็วไป
โอ้โหอันนี้คือภาพปกแน่ๆเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เออ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย และอย่าลืมโหลด Roblox แล้วก็มาเข้าแมป Livetopia กันด้วยนะคะ
เย้
เย้